สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ ผมนาย surachai sombatta หัวหน้าสายชั้นป .4 นะครับ ก็เป็นประจำทุกครั้งนะครับที่เปิดเทอมนะครับ เราก็มาพบกันในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะครับ ปีนี้ก็ยังมีการประชุมผู้ปกครองออนไลน์อยู่เช่นเคยนะครับ แต่สถานการณ์ของปีนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะว่าหลายท่านหลายคนได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ การเรียนการสอนในปีนี้ก็คงจะเรียนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้การเรียนการสอนก็จะ onsite แบบ 100% คือมาเรียนที่โรงเรียนทุกคนนะครับ มาเรียนที่โรงเรียนทุกคน ซึ่งในเรื่องนี้เป็นนโยบายของฝ่ายบริหาร ซึ่งผู้บริหารนะครับผอ.ท่านรองคงได้แจ้งให้ผู้ปกครองทราบในการประชุมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ขอแจ้งในของส่วนของสายชั้นป .4 นะครับในเรื่องของสายชั้นป .4 นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของการเพิ่มห้องเรียนนะครับ และก็ห้องเรียนพิเศษปีนี้เป็นปีแรกที่มีห้องเรียนวิทย์พลัง10เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราได้เข้าร่วมนะครับ กับกิจกรรมที่ดีๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนแรกในจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับพวกผมก็ขอแนะนำนะครับ คุณครูประจำชั้นนะครับ ในปีนี้ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วนะครับ บางท่านอาจมีบุตรหลานที่อยู่ปีป .4 ปีที่แล้ว อาจจะเป็นได้ข้อมูลเดิมนะครับ ปีนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับคุณครูประจำชั้นนะครับ 4/1 นะครับได้แก่คุณครูอัญชลิน วัฒนาคมนะครับ คุณครูสุพรรณิกานีกันเป็นครูประจำชั้นคู่นะครับ 4/2 คุณครูทิวาพรอยู่อิน นางสาวอมิตราคำลือ 4/3 ครูสุภัตราศรีสิริ และก็มิสรัสติน 4/4 ครูจีราพรรู้ทำนอง และก็คุณครูปิยพัฒน์สิมาพรม 4/5 ครูนวลจันทร์ชัยราช ครูมงคลชัยวรรณวิไล 4/6 ครูวิชุดาแสงคำ และครู surachai sombatta 4/7 ครูดารันภพทองอาญา ครูสุวิมลอินชัย 4/8 ครูประนอมขันเดช ครูจิดาภาวิเศษศักดิ์ 4/9 ครูจุธามาศธนารักษ์ ครูธัญญาขัดจา 4/10 ครูวลินดาชัยแก้ว ครูเกศ งดี 4/11 ครูประกายหงอัศวิน ครูธนยศศรีโชติ 4/12 ครูวิภานันท์เพชรดง ครูธงชัยใจชลา นะครับ ปีนี้ป.4 มีทั้งหมด 12 ห้องนะครับ ซึ่ง สาเหตุที่มี 12 ห้อง เพราะว่าทางฝ่ายผู้บริหารต้องการให้นักเรียนกระจายนะครับไม่มีความแออัดในห้องนะครับ ก็เลย มีทั้งหมด 12 ห้องในปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ซึ่ง ห้องเรียนผู้ปกครองอาจจะสงสัยว่าห้องเรียนพลัง10ล่ะอยู่4ทับอะไรห้องเรียนพลัง10จะอยู่ที่4/6นะครับคุณครูวิชุดาแสงคำกับครู surachai sombatta นะครับประจำชั้นนะครับ ในส่วนของ ที่จะแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบนะคือในเรื่องของการมารับมาส่งนักเรียนในปีนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ ไม่กี่อย่างนะครับแต่ว่าที่เสริมเข้ามานะครับที่เสริมเข้ามาก็คือในเรื่องของการติดเม็ดกระดุม นะครับสำหรับนักเรียนที่จะเข้าออกของแต่ละประตูต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ขอฝากผู้ปกครองนะครับได้นัดหมายกับนักเรียนว่า จะ เข้าออกประตูไหนนะเป็นประตูหลักนะครับเป็นประตูหลักนะครับ ที่จะเข้าออกเป็นประจำมารับเป็นประจำนะครับ ประตูหนึ่งนะครับประตูหนึ่งจะเป็นเม็ดกระดุม สีเขียวนะครับเม็ดกระดุมสีเขียว ประตู2นี่จะเป็นของบุคลากรของโรงเรียนนะครับออกเข้าออกนะครับ ประตู3จะเป็นเม็ดกระดุมสีแดงนะครับติดเม็ดกระดุมสีแดง ประตู4ทางฝั่งอนุบาลนะครับจะเป็นเม็ดกระดุมสีน้ำเงินนะครับ ทางนี้ทางนั้นก็จะติด ไว้ด้านบนชื่อตรงกลางนะครับที่เราปักชื่อนะครับติดกระดุม1เม็ดนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่าจะซื้อข้างนอกก็ได้หรือสหกรณ์ โรงเรียนก็มีนะครับ การแต่งกายของนักเรียนที่มาเรียนนะครับการแต่งกายของนักเรียนที่มาเรียนวันจันทร์นะครับ เป็นชุดนักเรียนนะครับวันจันทร์นะครับวันอังคารเป็นชุดพละของโรงเรียน นะครับวันพุธเป็นชุดลูกเสือยุวะวันพฤหัสก็ชุดพละนะครับแล้ววันศุกร์ก็เป็นชุดพื้นเมือง นะครับ ซึ่งในตรงนี้ในเรื่องของการแต่งกาย อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ ผู้ปกครองนะครับได้ ติดต่อสื่อสารกับคุณครูประจำชั้นนะครับ เพราะว่า ในสถานการณ์อย่างนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารให้ติดต่อสื่อสารกับครูประจำชั้นเป็นหลักนะครับ ในส่วนของการติดต่อสื่อสารเนี่ยในเรื่องของไลน์นะครับบางท่านอาจจะเพิ่งย้าย ลูกหลานเข้ามาก็อาจจะยังไม่มี พรรคพวกเพราะฉะนั้นก็ พยายามนะครับติดต่อให้ได้นะครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่เราจะต้องประสานงานกันนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้ผู้ปกครองนะครับการสื่อสาร นะครับเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของไลน์ กลุ่มผู้ปกครองนะครับขอรบกวนท่านผู้ปกครองเนี่ยนะครับเข้าแค่คนเดียวนะครับจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นปู่เป็นย่าอะไรก็ขอแค่คนเดียวนะครับที่เข้ามาในไลน์กลุ่มเพื่อว่าการสื่อสารจะ ได้เข้าใจมากขึ้นและถ้าอยู่รวมกลุ่มกันเยอะก็จะมีปัญหามากมายนะครับเพราะฉะนั้นในการอ่านไลน์หรือสอบถามไลน์เนี่ย ก็ขอให้ถ้าไม่เข้าใจจริงๆนะครับก็ขอให้โทรหาคุณครูประจำชั้นเพราะว่าการพูดจากันการพูดส่งไลน์กันอาจจะไม่มีความเข้าใจกันชัดเจน นะครับอาจจะการโทรคุยกันการใช้น้ำเสียงที่ดีอาจจะมีประโยชน์กว่านะครับอันนี้คือ รบกวนเรื่องของการสื่อสารติดต่อสื่อสารกันนะครับในกลุ่มของผู้ปกครองและคุณครูประจำชั้นนะครับในเรื่องที่อยากจะฝากผู้ปกครองอีกนะครับก็จะเป็นส่วนของ การเรียน นะครับการเรียนการสอนของการเรียนของนักเรียนนะครับซึ่ง พอขึ้นปี 4 นะครับ นักเรียนชั้นป .3 นะครับอาจจะมีคุณครูประจำชั้นอยู่ตลอดแต่พอขึ้นปีป .4 เนี่ยนะครับ ประถมศึกษาปีที่ 4 เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคุณครูเขาสอนเวียนนะครับสอนเวียนไม่อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ประจำชั้นมากนัก นะครับเพราะฉะนั้นการสอดส่องดูแลเราก็จะฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ การบ้านนะครับนักเรียนต้องจดบันทึกเองนะครับต้องจดบันทึกเองฝึกในการความรับผิดชอบตรงนี้ ก็ขอให้ผู้ปกครองได้สอบถามนะครับ ว่ามีการบ้านไหมนะครับแล้วก็คุณครูประจำชั้นอาจจะมีสมุดบันทึกการบ้านนะครับให้ผู้ปกครองช่วยตรวจสอบดูด้วยเพราะว่านักเรียนบางคนจากประสบการณ์ของคุณครูประจำชั้นที่ผ่านมาบางคนบอกว่าไม่มีการบ้านนะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบดูด้วยนะครับเรื่องของวิชาการและพร้อมไปด้วยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนะครับเพราะว่าเขาโตขึ้นแล้วนะครับ เก่งดีก็มีความสุขด้วยนะครับในการมาโรงเรียนนะครับขอให้ผู้ปกครองมาส่งให้ทัน ก่อนเวลา 8 นาฬิกานะครับเพราะจะมีผล ต่อนักเรียนในเรื่องของการปรับนะครับ คะแนนทางด้านวินัยนะครับ ถ้ามาสายนะครับ จะมีสภานักเรียนจดบันทึกรายชื่อ ซึ่งถ้ามาสายบ่อยๆนะครับนักเรียนในเรื่องของระเบียบวินัยอาจจะโดนปรับคะแนนนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ให้เดินทางมาถึงก่อนเวลา 8 นาฬิกานะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันเรื่องของนักเรียน ในเรื่องของรายละเอียดจริงๆนะครับ เรื่องของรายละเอียดท่านผู้ปกครองสงสัยประการใดนะครับ ก็สอบถามไปได้ที่คุณครูประจำชั้นเลยนะครับ คุณครูประจำชั้นจะมีอยู่สองท่านนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเรื่องที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับเหตุการณ์ปัจจุบันอย่างที่ผมได้กล่าวไปนี้นะครับ ก็ขอให้ติดต่อกันอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อลูกหลานของเรานะครับ หัวใจสำคัญของเราคือลูกหลานของเราที่เราจะได้ช่วยกันดูแลนะครับ ก็คงมีเรื่องที่จะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ